วันนี้ จะมาดูกันเรื่องการดัดแปลง ปุ่มพวงมาลัยนะครับ ในการที่จะเอามา control Android เนาะ อันนี้เป็นพวงมาลัย Note ซึ่งปกติมันมีอยู่ เจ็ด คีย์ตามนี้นะครับ อันนี้มันก็สามารถ learn ปุ่มต่างๆได้ตามนี้ครบ เจ็ด ปุ่ม แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองเอาปุ่ม รุ่นที่มี สอง ฝั่ง นะครับ มา จัดการแปลงเข้าไป อันนี้เนื่องจากว่า ซื้อมาปลั๊กไม่เหมือนเนาะ ก็ต้องทำการแปลงสายเพื่อหาก่อนว่าจะใช้ใช้สายเส้นไหนบ้างนะครับ เพื่อจะเอามาใช้กับ ตัวปลั๊ก ของรถนะ ทีนี้ ตอนนี้ก็ได้ทำการ learn key เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปรากฏเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งนี้มี สิบ ปุ่มใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะใช้ได้แค่ สอง ปุ่มนี้นะครับ คือวางสายกับรับสายนะ ส่วนปุ่มประเภทเกี่ยวกับ Cruise Control นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ มันต้องเป็นรถรุ่นที่รองรับนะครับ ถึงจะใช้ได้ อ่ะ เรามาดูกันละกัน ผม ตั้งเอาไว้ อ่ะ เดี๋ยวซูมมันหน่อย ก็คือผมตั้งปุ่มเอาไว้นะครับ ให้ปุ่มบนเป็น Home ปุ่มล่างเป็นวิทยุ ปุ่มริมนี้เป็น Navigator แล้วก็ปุ่มฝั่งข้างนี้นะครับ ปุ่มซ้ายเป็นบลูทูธ ลองกดดู อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอค้นหาบลูทูธนะครับ ทีนี้ลองกดกลับไปที่ Home นะ อันนี้ลองเปิด Navigator อันนี้เซตเป็น Google Map ไว้นะครับ ก็จะเข้ามาเป็น Google Map จ้าหน่อย อ่ะ เดี๋ยวกดย้อนหลังนะครับ ปุ่มย้อนหลัง กดกลับไป อ่า ไปย้อนหลัง ทีนี้ ปุ่มล่างเป็นวิทยุ อ่า ก็เป็นวิทยุนะครับ ทีนี้วิทยุเนี่ยจะมีปุ่มเลื่อนสถานีไป สถานีถัดไปนะครับ อ่า ถัดไป ย้อนกลับ กดย้อนกลับนะครับ กดเพิ่มเสียง นี่ไม่ได้ต่อสายลำโพงไว้นะ เพียงแต่ว่าเห็นเมนูว่าเสียงเพิ่มนะครับ แล้วก็ลดเสียง ก็ใช้งานได้หมดนะครับ อ่า ในขณะที่ไม่ได้ใช้รับสายโทรศัพท์ ถ้ากดปุ่มวางหู เขาจะกลายเป็นปิดเสียงให้อัตโนมัตินะ อ่า กดไปก็จะเป็นปิดเสียงครับ กดอีกทีก็จะหาย ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มคำสั่งที่ผมเซตไว้เป็นรับสายมันไม่มีคนโทรเข้าเนาะ แต่ว่าเวลา learn key learn ได้นะครับ ก็ โอเค การตั้งค่าก็ไม่ได้ยากครับเหมือนเดิม เรากลับไปที่ Home ก่อนนะ อ่ะ ทีนี้เวลาจะตั้งค่าใช่ไหมครับ ให้เข้าไปที่เมนูตั้งค่าพวงมาลัย นะ เข้าไปที่เมนูตั้งค่าพวงมาลัย ถ้าเรากดเริ่ม ทำการ set key นะครับ ก็จะมีข้อความสีแดงนี้ขึ้นมา บอกว่าให้กดปุ่มอะไรก็ได้บนพวงมาลัย ตอนนี้คือเขาจะลบคำสั่งที่เราจำไว้ทั้งหมดนะ เราก็กดหนึ่งปุ่ม สมมุติว่าผมต้องการกด volume บวก ผมก็มากดปุ่ม volume บวกตรงนี้ ค้างไว้นะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาบอกว่า select key to learn ก็กด อ่า volume บวกคืออันนี้นะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ บอกว่าให้กดปุ่มที่พวงมาลัย ก็หมายความว่าเราจะเรียนเรียนปุ่มไหน ปุ่มลบ อ่า ผมจะกดปุ่มลบแช่ไว้ จนกว่าเขาจะเขียว ปึ๊บ อ่า เขียวละ ก็ไปเลือก volume ลบครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่ะคำสั่งต่อไปเกิด อยากจะใช้ปุ่ม โอเค ในการ กดปิดเสียงนะครับ ผมก็จะกดที่โอเคตรงนี้ก่อน แช่ไว้ให้มันแดงเปลี่ยนเป็นเขียวนะ อ่า พอเขียวแล้วก็มากด ครับปิดเสียง โอเค อ่ะเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมจะเซตปุ่มบนอ่ะรูปขายบ้านเอาเป็น home แล้วกัน อ่ะปุ่มบนเป็น home นะ อ่ะเขียวปั๊บก็ไปกด home นะครับ ปุ่มขวา เอาขวาเป็น Navigator ก็กดขวาแช่ไว้ เขียวปั๊บก็ไปกด Navi นะครับ อ่าปุ่มลงเป็นวิทยุอ่ากดปุ่มลง ปึ๊บ อ่าผมไปกดรูปวิทยุนะครับ โอเค ข้างนี้ไม่เอา setting Bluetooth แล้วเอาเป็น Bluetooth Audio แล้วกัน ก็กดแช่ไว้ครับ พอเขียวปุ๊บก็ไปกด Bluetooth Audio นะ เขาก็จะจำ โอเค ข้างนี้ก็ได้ครบ สิบคำสั่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดแล้ว อ๋อมี ข้างหน้าอีกครับ next previous อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือสามคำสั่งนะ เหลือถอยหลัง เดินหน้า แล้วก็ย้อนกลับ โอเค ถอยหลังนะครับ กดแช่ไว้ให้เขียว อ่า เขียวปุ๊บ ถอย อ่า ผิด ถ้าผิดอย่างนี้ทำไง เวลาเลินผิดไม่ต้องเริ่มใหม่หมดนะครับ เอาใหม่ กดปุ่มเมื่อกี้ซ้ำใหม่ครับ ให้เขาเขียวใหม่ ปึ๊บ พอเขียวแล้วเราย้ายมากดคำสั่งที่เราจะเอา จะสังเกตว่าอันเดิมต้องหายนะ อ่า ค่าที่ซ้ำปุ่มเดิมมันจะย้ายมาเป็นอันล่าสุดนะครับ ก็โอเค อันนี้ถัดไปแช่ไว้เขียว อ่า เขียวเรามาเลือกอันนี้ โอเค ย้อนหลัง ย้อนหลังกดไว้ให้มันเขียว อ่า ลองอีกทีนะครับ สมมุติว่ากดผิดไปโดนปุ่มไมค์ ไม่เอาทำไงแก้ไข มากดปุ่มที่จะแก้ครับ กดให้เขียว ปึ๊บ ทีนี้ไอ้ตรงที่มันอยู่ที่ไมค์เราไม่ต้องไปยุ่ง เราก็ไปกดอันที่ถูก เขาก็จะย้ายมาครับ อันที่อันที่มันซ้ำกันที่เป็นอันเก่าก็จะถูกลบไปนะ ทีนี้ปุ่มข้างนี้วางหู ปุ่มวางหูนะครับ กดแช่ไว้ให้เขียว พอเขียวปั๊บก็กดวางหู ปุ่มรับสาย กดแช่ ปึ๊บ เขียวกดรับสาย โอเค เขาก็จะทำงานตรงตามนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยกดปุ่ม N learn ก็คือเลิกเรียนละ เขาก็จะจำค่าทั้งหมดเอาไว้นะครับ บอกว่า finish learning ทีนี้เราลองมา test กันดูว่าเราจะกลับไปหน้า home เราก็กดปุ่มที่เราตั้งเป็น home ไว้ ปึ๊บ ได้นะครับ ลองบวก เพิ่มเสียงบวกได้ ลบ อ่า ลบ ลบได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะจบสมบูรณ์ได้แล้วเนาะ ก็ happy ไปครับ อ่า เรามาดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึง ผมแปลงสายสัญญาณไอตัวคำสั่งที่เป็นปลั๊กเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำปลั๊กแปลงเข้ามาเป็นปลั๊กพวงมาลัยนิสสันเพื่อที่ว่า อ่า จะได้ย้าย pin เพื่อเสียบ test ค้นหาได้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะเรียงสายไฟปลั๊กตามตำแหน่งของ Note นะครับ อันริมตรงนี้ อ่า มันก็จะเห็นว่าเส้นริมสุดเป็นสีแดงนะ สีแดงเป็นไฟหรี่ เวลาเปิดไฟหรี่ปุ๊บ ปุ่มที่พวงมาลัยจะมีไฟขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสายไฟหรี่ ส่วนสีดำ สีดำนี่ต่อกับ อ่า ground ของไฟหรี่นะครับ ก็เป็นขั้วลบลง body นะ เส้นที่สาม อันนี้เป็นเส้นสายแตรนะครับ เป็นปลั๊กแตร ก็มาเสียบกับหัวแตรที่พวงมาลัย ส่วนอีกสามเส้นนะครับ ถัดจากสายแตรมาคือ ground ของ control พวงมาลัยเนาะ อ่า แล้วก็ที่เห็นเส้นเว้นไปหนึ่งเส้น แล้วเหลือเส้นริมอีกสองเส้น อันนั้นจะเป็น key หนึ่งกับ key สอง สองเส้นนี้มันสลับกันได้ครับ ถ้าเป็น Android เราไป learn key ใหม่ทีหลังอยู่แล้วนะ key หนึ่งกับ key สองสับกันได้นะ โอเค อันนี้จะเป็นลักษณะตามตัวปลั๊กแปด แปด pin ที่เป็นของ Nissan Note นะครับ ก็คือเขาจะเรียงตามนี้ ถ้าเป็นของ Tida ก็จะสลับที่กันนะ ก็ต้องดูแยกกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ โค้ดสีของชุดสวิตช์ชุดนี้ว่ายังไง นะครับ เขาก็จะมีสายสีนู้นนี้นั้นโน้นเยอะแยะเลย ผมใช้ control พวงมาลัยนะครับ สีน้ำเงินเป็น ground ของ control พวงมาลัยนะครับ แล้วก็สัญญาณจะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองครับ ก็เป็น key หนึ่งกับ key สองไป นะครับ อย่างที่บอกสองเส้นนี้สลับกันได้ ถ้าใครที่จะสั่งเซตนี้แล้วเอาไปแปลงติดตั้งเอง ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องรื้อปลั๊กของตัวเดิมที่อยู่ที่พวงมาลัยเอามาใส่ หรือถ้าเป็นใครที่มีพวงมาลัยแบบไม่มีมัลติฟังชันแต่คุณจะมีปลั๊กตัวนี้อยู่นะครับ แต่มันจะมีสายออกมาเส้นเดียว เป็นสายแตรเส้นเดียว ที่เหลือต้องหาพินใส่เอาตามช่องตามลำดับที่ผมบอกนะครับ เราก็จะต่อใช้งานได้นะ ส่วนใครที่ มีปัญหารายละเอียดก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่ามี คลิปไหนที่น่าสนใจ ผมก็จะทำขึ้นมาให้ดูกันอีกนะครับ หรือว่ามีเรื่องไหนที่อยากให้ทำคลิปก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ไม่งั้นก็แอดไลน์ท้ายคลิปมาคุยกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ